เปรตเป็นผี <coughs> ดังที่ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์เราก็เคยได้มานำมาแสดงให้พี่น้องหลายทราบว่ามีเศรษฐีคนหนึ่ง <coughs> แกชื่อว่านันทเศรษฐี มีเงินมากที่เดียว แกเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวมากแม้แต่ลูกเต้าของแกแกก็ไม่ทราบว่าแกมีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่ ใส่ไหไว้เขาเรียกไหกระเทียมหรืออะไรนั่นน่ะไหคอรัดรัดนั่นน่ะเงินเหรียญใส่ในนั้นเต็ม <coughs> เต็มเต็มเต็มไหเต็มไห แล้วเวลาเงียบๆไม่มีใครรู้ก็เห็นแกก็ยกเอาไหนั่นแหละ ไปขุดดินแล้วฝังไหเงินนั้นลงไว้ ในที่ต่างๆไม่ให้รู้ไม่ให้ใครเห็นทั้งนั้นแหละลูกไม่เห็นหลานเห็นเมียไม่ให้เห็น นี่เวลาแกตายไปแล้ว ลูกหลานทั้งหลายก็ไม่ทราบที่แกว่าแกมีเงิน <coughs> ครั้นตายไปแล้วก็มาเกิดสกุลนั่นแหละสกุลลูกเต้านั่นแหละ ก็ยังดีนะแกไม่ได้ทำกรรมมากเป็นแต่ความตระหนี่ทำลายแก <coughs> เพราะเราตายไปแล้วก็มาเกิดเป็นหมาดำตัวหนึ่ง หมาดำตัวนั้นก็มาเกิดที่นั่นแหละที่สกุลของลูกมาเกิดกับลูกเขาก็เลี้ยงดูเป็นธรรมดาของหมากับเจ้าของนั่นแหละนี่พอดีพระพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาต ก็ พอไปเจอเขาเท่านั้นว่าโอ้นี่อานนท์เห็นไหมเนี่ยเป็นยังไงนั่นน่ะเดียนันทเศรษฐีที่เป็นผู้มี เงินมีทองเข้าของดังทั่วโลกแล้วความตระหนี่เหนียวแน่นก็ดังทั่วโลกเหมือนกันแล้วตายไปแล้วเงินจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเนี่ยส่งแกให้มาเป็นหมาเพราะความห่วงใยหึงหวงของแกเองนี่เห็นไหมหมาดำตัวนี้อานนท์บอกพระอานนท์ดู หมาดำตัวนั้นเขาก็นอนเฉยอยู่ เขาปล่อยหำด้วยปล่อยหำแล้วก็ท่านไม่ได้เขียนไม่ได้ตำราเราก็ไม่บอกเขาก็นอนเฉยเราไม่ทราบว่าเขาเคยเป็นอะไรเคยเป็นเศรษฐีหรือเป็นอะไรก็ไม่ทราบก็มาเป็นหมาดำพระพุทธเจ้าเสด็จไปนั้นก็ <coughs> ทรงแสดงให้พระอานนท์ทราบว่าเนี่ยอานนท์เห็นไหมโทษแห่งความตระหนี่ตายแล้วมันพาคนไปสวรรค์นิพพานที่ไหนเห็นไหมมันมาเป็นหมาดำหมาดำตัวนี้ยังดีนะนี่มันไม่ได้ทำกรรมหนักมากเป็นแต่ความตระหนี่ถี่เหนียวทำโทษมันเท่านั้นมันจึงเกิดมาเป็นหมาดำเพียงเท่านี้ว่างั้น แล้วพระอานนท์ก็ทูลถามว่าแล้วจะปฏิบัติอย่างไรต่อหมาดำตัวนี้ให้หมาดำตัวนี้รับผลประโยชน์เท่าที่ควรมา แล้วจะปฏิบัติยังไงพระองค์ก็ทรงแนะนำว่า หมาดำตัวนี้เกิดมันเพิ่งเกิดมาเนี่ยจากภพ คือจากอัตภาพของเศรษฐนันทเศรษฐีแล้วก็มาเกิดเป็นหมาดำตัวนี้สืบเนื่องกันมามันรู้ภาษาของมนุษย์ได้ดีว่างั้น ท่านเล่าให้ลูกเขานั้นปฏิบัติต่อหมาดำตัวนี้เช่นเดียวกันกับการปฏิบัติต่อพ่อนันทเศรษฐี แล้วหมาดำตัวนี้จะให้ประโยชน์อย่างมากมาย <coughs> จะปฏิบัติอย่างไงวะก็พ่อคือนันทเศรษฐีนั่นน่ะลูกปฏิบัติต่อพ่อคือนันทเศรษฐีปฏิบัติยังไงก็ต้องปฏิบัติแบบพ่อกับลูกมีความจงรักภักดีมีความอุปถัมภ์ประถากเคารพนับถือถือเป็นพ่อเป็นพ่อ หมาดำตัวนี้ต้องเรียกมันว่าไอ้คุณพ่อว่างั้นนะ อย่าไปเรียกไอ้ดำนะให้เรียกว่าคุณพ่อ <coughs> คุณพ่อนันทะคุณพ่อเศรษฐี ไม่ต้องเรียกว่าคุณพ่อหมาดำปล่อยหำเข้าใจไหม <coughs> มันเรียกว่าคุณพ่อคุณพ่อ แล้วก็ประจบประแจงกับหมาดำตัวนั้นแบบพ่อกับลูกประจบประแจงขอสมบัติเงินทองจากหมาดำตัวนั้น ว่าคุณพ่อเวลานี้พวกลูกๆหลานๆทั้งหลายจนเต็มทีแล้วไม่มีอะไรจะติดเนื้อติดตัวหาอยู่หากินหาเช้ากินเย็นจะไม่พอปากพอท้องแล้วคุณพ่อเอาเงินไปฝังไว้ที่ไหนบ้าง ขอให้คุณพ่อได้เมตตาสงสารบอกลูกหน่อยลูกจะได้ขุดมาเงินเหล่านั้นมาทำบุญให้ทานอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อด้วย แล้วก็ทำบุญให้ทานทั่วๆไปด้วยทำประโยชน์ <coughs> สำหรับส่วนตัวและส่วนรวมด้วยว่า <coughs> พอ ลูกประจบประแจงหลายครั้งหลายหนคือปฏิบัติต่อหมาดำตัวนั้นเหมือนพ่อเศรษฐีจริงๆนะต้องทำคำไหนก็มีแต่คุณพ่อคุณพ่อทั้งนั้น แล้วหมาตัวนั้นก็สงสารลูก <coughs> เพราะมันรู้ภาษาโดย ทุกคำทุกคำ พอจากนั้นแล้วก็มัน <coughs> หมาดำตัวนั้นก็พาลูกแล้วล่ะ พาลูก ไป <coughs> พอไปถึงจุดนี้แล้วก็ ตะกุยดินลงไปตรงนั้น เอา เท้าเอาตีนมันตะกุยดินลงไปตรงนั้นลูกก็ขุดลงจุดนั้นงัด ไอ้นั่นล่ะ ไหกระเทียมทอง สมบัติขึ้นมาตั้งไว้อีกแล้วมีอยู่ที่ไหนอีกคุณพ่อให้คุณพ่อตามไปเที่ยวตะกุย <coughs> ลูกตามขุด เอาเงิน มาเป็นไหไหทีเดียวละนี่แหละเรื่องราวเป็นอย่างนี้นี่พูดเพียงย่อๆไม่ได้พูดมากกว่านี้นะ <coughs> โทษ